วันนี้เราอยู่กันที่ดอยแม่สลอง ซึ่งเป็นที่ที่ผมเติบโตมา ช่วงนี้เป็นช่วงต้นปี ที่ดอกซากุระได้บานเต็มที่แล้ว เราจะไปค้นหามันด้วยกันในวันนี้ น้องยุวดาซึ่งเป็นนางแบบของเราในวันนี้ และก็เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีที่สุดของผมด้วย ผมมีความสุขมากที่ได้สัมผัสกับธรรมชาติที่นี่ มันสวยงามมากจริงๆ แบบบอกไม่ถูกเลยล่ะครับ ทั้งภูเขา ต้นไม้ ดอกซากุระ บวกกับบรรยากาศที่อบอุ่น ซึ่งไม่สามารถหาที่ไหนได้ มันทำให้เราได้ระลึกถึงช่วงเวลาเก่าๆที่ผ่านมา ทำให้เราได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง โอบกอดธรรมชาติ และที่สำคัญมันช่วยให้เราได้เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น และในวันนี้ผมได้นัดเพื่อนไว้ เพื่อออกทริปไปชมดอกซากุระที่หมู่บ้านสามสูง ซึ่งเราไม่มีใครเคยไปที่นี่มาก่อน แม้ว่ามันจะอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านของเราก็ตาม แม้การเดินทางจะยากลำบาก แต่เราก็อดทนจนไปถึง
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านสามสูงครับผม
เมื่อผมมาที่นี่เป็นครั้ง แรก
I lost my balance.
มันทำให้ผมทึ่งมากๆ เพราะบรรยากาศที่นี่มันสวยงามมากจริงๆ
That's when the colors started to change.
ผมเจอความสวยงามที่นี่แล้วเนี่ย ผมได้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยวางวนลูปแห่งการเรียน เพื่อที่จะมาพักสมองที่นี่ ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากจะใช้ มีเวลาให้กับเพื่อนๆ มีเวลาให้กับตัวเอง
สวัสดีครับผมคนหลงกล้องนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่หมู่บ้านสามสูงครับผม
And it was somewhere then.
เรามากับ มิสเตอร์ทีครับแล้วก็ วัดตุ๊กตา Channel ครับ
ที่นี่เนี่ยรู้สึกสงบมาก มันให้ความเป็นตัวเองกับผม ไม่ต้องไปเครียดเรื่องอะไรทั้งนั้น ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อยู่กับเพื่อนๆ สนุกมันไปด้วยกัน ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็อย่าไปซีเรียสกับมัน เราเพียงแค่ทำตัวของเราให้ดีที่สุดในวันนี้ เป็นตัวเองให้ดีที่สุด พูดคุยกับตัวเองให้มากที่สุด นั่นก็เพียงพอแล้วหลังจากที่เราได้ชมซากุระและแวะถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว เราก็จะไปล่าน้ำตกกัน ซึ่งไม่สามารถที่จะขับมอไซค์ได้ เราจึงต้องเดินเท้าไป เราได้ฝ่าพงหญ้าเข้าไป ตั้งใจเดินเข้าไป เพื่อที่จะไปชมน้ำตกให้ได้ในวันนี้ เราจะต้องเห็นน้ำตกให้ได้ ผมอยากมาที่นี่มานานแล้ว เพราะเพื่อนของผมได้บอกกับผมว่าที่นี่มีน้ำตก แต่เมื่อเราไปถึงที่นั่น ก็ได้พบกับความว่างเปล่า ซึ่งเกิดจากความแห้งแล้งทางธรรมชาติ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะผมรู้ดีว่านี่มันคือสีสันแห่งการเดินทาง บางครั้งในชีวิตเราก็อาจจะไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราได้หวังไว้ อาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ มันทำให้เราพบกับความผิดหวัง ซึ่งมันเป็นสีสันแห่งการเดินทางในชีวิตของเราเพียงแค่เรายอมรับมันได้ นั่นก็เพียงพอแล้ว
เร็วๆแบบเล่นกันอยู่ไหมเนี่ย
การเดินทางในครั้งนี้ทำให้ผมได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของผมได้มากขึ้น ได้มีเวลาอยู่กับเพื่อนๆ ได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกัน และผมอยากให้เพื่อนๆได้สัมผัสมัน ด้วยตัวคุณเอง